สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ 2 ธันวาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นค่ะ เนื่องจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงภายหลังจากที่นายสตีเวน มนูชิน รัฐมนตรีคลังสหรัฐ และนางแนนซี่เพโลซีค่ะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐกำลังที่จะมีการหารือเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ วงเงินกว่า 9 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทางนี้นะคะทางด้านนางเยนเลนนะคะ ก็ได้มีการออกมาเรียกร้องนะคะ ให้รัฐดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะมิฉะนั้นนะคะจะเกิดสถานการณ์ที่ร้ายแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะที่วันนี้นะคะทางด้านของอังกฤษก็ได้มีการอนุมัติวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์นะคะและ BioNTech นะคะซึ่งจะเริ่มแจกจ่ายค่ะในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ ซึ่งก็นับว่าอังกฤษนะคะเป็นประเทศแรกที่ได้มีการอนุมัติวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์และ BioNTech ค่ะ ส่วนสำหรับคืนนี้นะคะ ติดตามประธานเฟดแถลงการต่อสภาคองเกรสเป็นวันที่ 2 ค่ะ และคืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยการจ้างงานภาคเอกชนของ ADP เดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สู่ระดับ 433,000 ตำแหน่งค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำค่ะ ก็คาดว่าปรับตัวขึ้นค่ะ ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,800 ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ 1,830 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะมีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ 25,800 ถึง 26,300 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ Facebook ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ